สวัสดีครับผมเกตตี้ฟรีสไตล์วันนี้ผมจะปั่นจักรยานริมคลองนะครับ
ริมคลองแสนแสบนะครับ
ครับ
อ่าตอนนี้เกสจะไปทางสะพาน ข้ามคลองนะครับซอยรามคำแหงสี่สิบสามทับหนึ่งนะครับ
ครับไปกันเลยนะครับ ไปได้เลย ตอนนี้ผมปั่นคล่องเลยนะครับนี่ไปได้แล้ว
ช้าๆก็ได้นะครับเดี๋ยวตากล้องไม่ทันนะครับ เกสที่ปั่นเก่งแล้วไปไปแบบเร็วเลยนะครับ ดูใกล้ๆเลยนะครับสะพานข้ามคลองนะครับ ซอยรามคำแหงสี่สิบสามทับหนึ่งนะครับ ทางโน้นก็ไป ทางโรงเรียนบดินทร์นะครับทาวน์อินทาวน์นะครับ
ปั่นมือเดียวก็ได้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ
ครับ
พ่อไปตรงนู้นก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวเกตตามไปเดี๋ยวเกตปั่นไป
อ๋อเกดดูดิบริเวณนี้คนตกบ่อยเขาเลยฝามาปิดไว้นะครับ
ครับ พ่อไปเรียนไปเลย โทษนะครับผมจะปั่นมือเดียวนะครับ นี่นะครับมาแล้วนะครับ เนี่ยครับ
อ๋อ บริเวณด้านในก็เป็น เขากำลังก่อสร้างคอนโดนะครับ ที่คอนโดว่าโมนิสราม รามเอาพูดเหมือนรามคำแหงเลยนะครับ ราคาเริ่มต้น สองจุดห้า ล้านโอ้เยอะมากเลยนะครับ คอนโดแบบสูงเลยนะครับ แล้วก็บริเวณริมคลองก็จะมี คนที่มาพ่นสีนะครับ street art นะครับ นู่นนะฝั่งโน้นครับเป็นคอนโดลุมพินีนะครับ ยาวจนถึงโรงเรียนบดินทร์เดชาเลยนะครับ
ไปนะครับมือเดียว
เกตตี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นทางออกนะครับ ทางออกซอยราม สี่สิบเก้านะครับ
เมาเมา
โอ้
เมา
แมวเยอะแถวนี้นะครับ
ปุยปุย
สะพานเขียวสวยขึ้นแล้วนะครับทาสีใหม่นะครับ
ครับ ครับ พูดเท่ครับ
ตรงนี้ก็เป็นทางเข้านะครับซอยรามคำแหง สี่สิบเก้าทับหนึ่ง นะครับ เป็นซอยเล็กๆนะครับ ตอนนี้เราขึ้นสะพานเขียวแล้วนะครับ ส่วนใหญ่สะพานข้ามคลองแสนแสบสำหรับคนเดินก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้ครับเป็นสะพานโค้งนะครับ
ท่านผู้ชมมาตรงนี้ครับ
เป็นสะพานของกรุงเทพมหานครนะครับ
ท่านผู้ชมมาตรงนี้ครับตรงนี้คือเขตบางกะปินะครับ
ตรงไหนครับเขตบางกะปิครับ
อันนี้คือพวกนี้คือเขตบางกะปินะครับผมจะข้ามไปเขตบางหลวงครับสามสองหนึ่งเย้ถึงเขตบางหลวงแล้ว
เอ้าเป็นวังทองหลางแล้วเหรอครับ
อันนี้คือ ครึ่งกึ่งกลางครับ
ตรงกลางใช่ไหมครับ เคที่บอกผู้ชมเลยครับว่าวันนี้ทำไมไม่ค่อยมีเรือเลยครับ
เพราะว่าเป็นวันเสาร์นะครับ
แล้วก็ตอนเย็นแล้วนะครับวันเสาร์ เรือก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ
ครับ เย็นเย็นสบายนะครับ
นี่สะพานรถข้าม
ครับ
ซอยรามคำแหง สี่สิบสามทับหนึ่งนะครับ
ครับ
เกตฝั่งโน้นครับฝั่งโน้น ฝั่งโน้นก็จะเป็น สะพานคนเอ่อสะพานรถข้ามเหมือนกันนะครับ แต่เป็นซอยรามคำแหง ห้าสิบสาม นะครับ
ครับตึกโคตรเท่ครับ
แล้วก็ตรงนี้ท่าเรือเป็นท่าเรืออะไรครับ
ท่าเรือ โอสิบเจ็ดนะครับเป็นท่าเรือ ไอ้ ซอยห้าสิบเอ็ดทับสองนะครับ
แล้วก็ท่าเรือเขาชื่อว่าท่าเรือมอรามคำแหงใช่ไหมครับ
ครับ ผมไม่ได้มาที่นี่นานหรือว่าท่าเรือนี้นานก็เลยจำไม่ค่อยได้
โอ้ตรงนั้นก็มีอะไรฮะ มีร้านอาหารมีร้านตัดผมด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็นู่นนะแค่แค่สะพานนั้นจะมีร้าน ขายชากาแฟชื่อดังครับโกปิชานะครับ ตรงนู้นนะครับ
ครับ
ตรงนี้เปิดใหม่นะมีที่นั่งข้างบนด้วยนะครับ
ครับ
อาเกตี้ครับ
แล้วครับ
ไปไปดูจักรยานของเกตี้ที่ว่ายังอยู่ไหม เมื่อกี้ได้ล็อกไว้ไหมครับ
ลงครับ ไม่ได้ลง อ๋ออยู่ครับ
อยู่เหรอครับ
ครับผมจะอยู่ตรงนี้ครับ
โอ้ จักรยานไม่หายไม่เป็นไรครับ
ตอนนี้สบายมากเลยนะครับ
เอ๊ะเหนื่อยเหรอครับ ถ้างั้นบอกลาผู้ชมเลยนะครับ
ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
นอนแล้วเหรอครับ โอเคนะครับลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
โคตรสวยเลยครับ